วีรกรรมปราบฮ่อ หลวงพ่อพระไสย สะพานไทยลาว จังหวัดหนองคาย เมืองชายแดนริมโขง ซึ่งมีพื้นที่ครอบคลุมกว่า สามพันยี่สิบหกจุดห้าสามสี่ ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม ไร่ ซึ่งประกอบไปด้วย เก้า อำเภอ หกสิบสอง ตำบล เจ็ดร้อยห้า หมู่บ้าน หนึ่งในนั้นคือ พื้นที่ตำบลค่ายบกหวาน ซึ่งเป็นที่ตั้งของเทศบาลตำบลหนองสองห้อง และมีความสำคัญไม่น้อยกว่าพื้นที่อื่น กล่าวคือ พื้นที่แห่งนี้ถือเป็นพื้นที่หน้าด่านสำหรับนักท่องเที่ยวและนักเดินทาง ใช้ในการเดินทางผ่านเข้าสู่จังหวัดหนองคาย คำว่าหนองสองห้อง ซึ่งเดิมชื่อบ้านหนองสองห้อง ตามที่เรียกกันในปัจจุบันนี้ สันนิษฐานว่า เกิดจากในสมัยพระชัยเชษฐาธิราชมีความประสงค์จะขุดเอาดินขึ้นมาทำอิฐเผา เพื่อนำไปก่อสร้างพระธาตุบางพวน โดยทำการขุดขึ้นมาสองบ่อ ซึ่งสมัยนั้นเรียกว่าห้อง ติดต่อกันเป็นบริเวณกว้าง กลายเป็นหนองสองห้อง ในเวลาต่อมา และหนองดังกล่าวนั้นได้ตั้งอยู่ใกล้กับศิลาจารึก หรือหลวงพ่อหลักดิน ซึ่งเป็นหลักศิลาจารึก ตั้งอยู่ที่วัดศิลาเขตอุดม หรือวัดใหญ่สองห้อง ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า วัดศิลาเขตอุดมไม่ได้ตั้งอยู่ณที่แห่งนี้ ทราบว่าเคยตั้งอยู่ข้างโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบสี่ ชาวบ้านหนองสองห้องต่างพากันเคารพนับถือหลวงพ่อหลักดินกันทุกครอบครัว และได้มีการเลี้ยงบูชาหลวงพ่อหลักดินทุกวันพุธแรกของเดือนหกเป็นประจำทุกปี เทศบาลตำบลหนองสองห้อง เดิมเป็นสุขาภิบาลหนองสองห้อง ตามประกาศกระทรวงมหาดไทยจัดตั้งสุขาภิบาลหนองสองห้อง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า และได้ยกฐานะตามพระราชบัญญัติเปลี่ยนแปลงฐานะสุขาภิบาลเป็นเทศบาล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เทศบาลตำบลหนองสองห้อง ตั้งอยู่เลขที่ สามสี่ห้า หมู่ที่ แปด ตำบลค่ายบกหวาน อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย อยู่ห่างจากตัวจังหวัดไปทางทิศใต้ประมาณ สิบสอง กิโลเมตร ตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสอง อุดรหนองคาย มีอาณาเขตดังนี้ ทิศเหนือจรดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกอมเกาะและองค์การบริหารส่วนตำบลค่ายบกหวาน ทิศตะวันออกจรดองค์การบริหารส่วนตำบลค่ายบกหวาน ทิศใต้จรดอำเภอสะไคร ทิศตะวันตกจรดองค์การบริหารส่วนตำบลค่ายบกหวานและองค์การบริหารส่วนตำบลพระธาตุบางพวน เทศบาลตำบลหนองสองห้องมีเขตพื้นที่ในตำบลค่ายบกหวานอยู่เจ็ดหมู่บ้านดังนี้ บ้านโพนทองหมู่หกบ้านดงสำราญหมู่แปด บ้านป่าบากสะพานขาวหมู่สิบบ้านหนองสองห้องใหญ่หมู่สิบเอ็ด บ้านค่ายนครหมู่สิบสองบ้านโพเงินหมู่สิบสามบ้านอนามัยหมู่สิบสี่ และทะเบียนบ้านกลางหมู่เจ็ดสิบเจ็ดและเจ็ดสิบแปด โดยสภาพทั่วไปเป็นพื้นที่ราบลุ่มสลับเนินเขาเตี้ยๆมีการสร้างบ้านเรือนอยู่รวมกันเป็นกลุ่มตามแนวถนนสายย่อยภายในชุมชน โดยมีพื้นที่เกษตรกรรมอยู่โดยรอบ ลำห้วยที่สำคัญในพื้นที่ได้แก่ ห้วยดอนสวนมนและห้วยหนองสองห้อง ปัจจุบันเทศบาลตำบลหนองสองห้องมีพื้นที่ประมาณ สี่จุดห้าสาม ตารางกิโลเมตรและมีประชากรกว่า ห้าพันหกร้อยหกสิบสี่ คนหรือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คนต่อตารางกิโลเมตร จากการนำของนายธนวัฒน์ หลมศรีนายกเทศมนตรีตำบลหนองสองห้องและคณะผู้บริหารได้มีวิสัยทัศน์ในการผลักดันให้เทศบาลตำบลหนองสองห้องเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพทุกๆด้าน ได้เล็งเห็นถึงการกำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาเทศบาลตำบลหนองสองห้อง โดยได้มีการกำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาเทศบาลตำบลหนองสองห้องดังนี้ ยุทธศาสตร์ด้านโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อก่อสร้างและซ่อมแซมบำรุงโครงสร้างพื้นฐานในเขตเทศบาลตำบลหนองสองห้องให้มีความสะอาดและมีมาตรฐานพร้อมทั้งสนับสนุนผลักดันยุทธศาสตร์ด้านอื่นๆให้ประสบผลสำเร็จ โดยเฉพาะด้านคมนาคมขนส่งด้านความสงบเรียบร้อยของประชาชนรวมถึงด้านเศรษฐกิจเป็นสำคัญ แนวทางการพัฒนายุทธศาสตร์ด้านนี้นั้นก็เพื่อเป็นการวางโครงสร้างพื้นฐานด้านเศรษฐกิจให้ประชาชนได้รับการบริการด้านสาธารณะที่สะดวกสบายและรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาก่อสร้างปรับปรุงถนนพร้อมรางระบายน้ำพัฒนาขยายเขตไฟฟ้าสาธารณะ พัฒนาปรับปรุงขุดลอกคูคลองและลำธารให้สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างทั่วถึงครอบคลุมทุกชุมชน ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านงานส่งเสริมคุณภาพชีวิตเพื่อเสริมสร้างทักษะของคนในชุมชนทั้งด้านจิตใจด้านการศึกษาด้านสุขภาพอนามัยด้านสวัสดิการและสังคมสงเคราะห์และด้านการกีฬาเพื่อให้ชุมชนพึ่งพาตัวเองได้ตามแนวทางการพัฒนาดังเช่น พัฒนาปรับปรุงด้านสาธารณสุขเพื่อรักษาสุขภาพอนามัยของประชาชน ให้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพ และการป้องกันโรคต่างๆได้อย่างถูกต้อง พัฒนาป้องกันความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของชุมชน จัดหาอุปกรณ์ช่วยเหลือและสงเคราะห์ผู้ด้อยโอกาสในชุมชน รวมถึงพัฒนาอาชีพผู้ด้อยโอกาสให้พึ่งพาตัวเองได้ ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการวางแผน การส่งเสริมการลงทุน และพาณิชยกรรมการท่องเที่ยว ยุทธศาสตร์ด้านนี้ได้กำหนดขึ้นเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมความเข้มแข็งของชุมชน ทั้งทางเศรษฐกิจระดับบุคคล ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่น โดยเฉพาะผลผลิตทางการเกษตรอินทรีย์ และการแปรรูปสินค้าทางการเกษตร เพื่อให้ชุมชนมีความสามารถและทักษะในการพัฒนาฝีมือในการผลิตและเพิ่มพูนมูลค่าสินค้า และสามารถนำเข้าสู่ตลาดกลางเป็นที่ยอมรับถึงมาตรฐานสินค้า ซึ่งนั่นก็เป็นไปตามยุทธศาสตร์การพัฒนาเกษตรอินทรีย์ และการแปรรูปสินค้าการเกษตร และยุทธศาสตร์ความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจ และการแก้ไขปัญหาความยากจนของจังหวัดหนองคาย ซึ่งแนวทางการพัฒนาก็เพื่อปรับปรุงกลยุทธ์ทางการตลาดให้ได้มาตรฐานตามนโยบายตลาดน่าซื้อ นอกจากนั้นยังมีการสร้างศูนย์แสดงและจำหน่ายสินค้าของชุมชน เพื่อเป็นศูนย์รวมสินค้าของคนในชุมชน และที่สำคัญยังมีการเลี้ยงสัตว์และปลูกพืชตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงอีกด้วย ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการจัดระเบียบชุมชนสังคม และการรักษาความสงบเรียบร้อย ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการสนับสนุนประชาชนทุกภาคส่วน ให้มีการพัฒนาและตรวจสอบการทำงานของภาครัฐ และให้บรรลุแนวทางการดำเนินงานของทางจังหวัด ตามยุทธศาสตร์การบริหารราชการ ให้เป็นไปตามหลักการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี และแนวทางการพัฒนายุทธศาสตร์นี้ คือ การจัดอบรมศึกษาและดูงานของพนักงานเทศบาล สามารถให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการนำเสนอและตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่ และปรับปรุงพัฒนาเครื่องมือเครื่องใช้ และสถานที่ปฏิบัติงาน ยุทธศาสตร์การบริหารจัดการ และการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป้าหมายก็เพื่อพัฒนาระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมอันพึงปรารถนาร่วมกัน เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นภายในชุมชน ซึ่งเป็นไปตามยุทธศาสตร์ของจังหวัด แนวทางการพัฒนายุทธศาสตร์ข้อนี้ ทางเทศบาลตำบลหนองสองห้อง มีการจัดหารถเก็บขยะ และจัดระบบกำจัดขยะมูลฝอย และยังส่งเสริมการพัฒนาด้านอุปกรณ์ เครื่องมือเครื่องใช้ บุคลากร เพื่อให้สามารถรองรับการขยายเขตเมืองในอนาคตอันใกล้นี้อีกด้วย และยุทธศาสตร์สุดท้าย คือยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านศิลปะ วัฒนธรรม จารีตประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่น เป้าหมายเพื่อส่งเสริมสนับสนุนการอนุรักษ์ฟื้นฟูศิลปะ วัฒนธรรม ศาสนา ภูมิปัญญาท้องถิ่น และพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ การป้องกันความปลอดภัยของชุมชน ด้วยวิสัยทัศน์การพัฒนาตามหลักยุทธศาสตร์ทั้งหกของคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลหนองสองห้อง โดยการนำของนายธนวัฒน์ ลมศรี นายกเทศมนตรี และคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลหนองสองห้อง ที่มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาท้องถิ่นให้ประชาชนได้รับความสะดวกสบายในทุกๆด้าน โดยเฉพาะการปรับปรุงภูมิทัศน์ในท้องถิ่นให้มีความสวยงาม สะอาด ปลอดภัย และน่าอยู่ ประชาชนมีความรักสามัคคี จึงทำให้ท้องถิ่นแห่งนี้เป็นประตูหน้าด่านที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวก่อนเดินทางเข้าสู่ตัวจังหวัด และที่สำคัญยังถือเป็นท้องถิ่นในการต้อนรับอาคันตุกะจากทุกสารทิศเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า